สวัสดีครับทุกคนวันนี้ วันนี้วันเสาร์วันนี้ น้องภู อุ้ย งานประจำของเขาแหละก็คือทำงานบ้าน แต่วันนี้ ต้องกวาดเองเพราะคุณยายไม่ได้อยู่คุณยายไปออกไปข้างนอก ยายไม่ได้กวาดไว้ให้ก็ต้องถือโอกาสกวาดเองกวาดเองถูเองเอาช้าๆหน่อยเด้อ เริ่มกิจกรรมเอ่อกับครอบครัว ครอบครัวพ่อลูก อยู่กันสองคนวันนี้ ปิดเอ่อช่วงนี้เปิดเทอมแต่ว่าเสาร์อาทิตย์ก็หยุดได้กลับบ้านได้ทำงานบ้าน ช่วยคุณยาย เอากวาดก่อนลูกเอาให้สะอาดสะอาดเด้อ นี่แหละครับผมกิจกรรมคลายเครียดสำหรับเอ่อครอบครัว ของพ่อลูก ทำกันไปครับผม <laughs> วันนี้จริงจังมากเลยกับการการกวาดบ้านถูบ้าน แล้ววันนี้ตื่นกี่โมงตื่นสายยังไงความรับผิดชอบก็ยังมีอยู่ อ่า โอ้ดีนะเนี่ยเป็น เนี่ยเป็น นอกจากเป็นพ่อครัวแล้วนะยังเป็นพ่อบ้านอีก เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ทำกับข้าวกินเองนะเนี่ย ไม่มีหรอกที่คนอื่นทำให้กินเนี่ยยกเว้นยาย ทำให้กินก็คือยายทำให้กินวันไหนตัวเองไม่ไม่ว่างทำ แป๊บเดียวแล้วลูกแป๊บเดียว กวาดบ้านถูบ้านแป๊บ ยังเช็ดฟงเช็ดฝุ่นอะไรเดี๋ยวพ่อช่วยเอง เรื่องเอ่อ กวาดเสร็จแล้วเหรอลูก ตามติดชีวิตนิสิตวันหยุด เสาร์อาทิตย์ วันนี้พิเศษหน่อยนึง เออได้ตื่นสายวันนี้ตื่นกี่โมงลูกห้าโมง ห้าโมงวันนี้ตื่นห้าโมง เป็นลูกมือชั้นดีเลยเนี่ยสำหรับวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยยายไม่ต้องเหนื่อยมาก มีคนมาช่วย เมื่อวันที่ห้าเปิดเปิดปิดเทอมหรือเปล่าเอ้ยปิดหยุดป่ะวันที่ห้า ทำไปไม่พูดไม่จาเลยเนาะ ขอบคุณมากครับผมสำหรับคลิปนี้ ชอบก็กดไลค์นะครับผมขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้กับพ่อลูก คู่กัน ทั้งกินทั้งเที่ยวทั้งเที่ยวทั้งกินพ่อลูกเที่ยวกิน แต่ช่วงนี้ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเพราะว่าเขาปิดทงปิดเทอมแล้วขอบคุณมากครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ